สวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งการเดินทางของนางเอกในดวงใจของพี่น้องชั่วโมงนี้ค่ะน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ อันนี้คือคุณพ่อนะคะ เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ขับรถรับส่งลูกสาวทุกมื้ออันนี้คือคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งนางเอกหมู่เจ้าบาดนี้
สวัสดีค่
<chuckles>
อีหลาน้อยยูกิเพ็ญผกา
ะ
ตอนนี้กระแสกำลังมาแฮงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าจะเป็นแฟนเพจในโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะคะที่ให้การต้อนรับเปิดใจรับน้องยูกิอีหลามีความรู้สึกจั่งใดน้อทุกมื้อนี้
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจแรงค่ะที่อีพ่ออีแม่ซุผู้ซุคนสนับสนุนอีหล่า ก็ ก็รักซุผู้ซุคนเด้อค่ะ
สังเกตการออกหน้าเวทีห่าลางงานแรกจนบ่ได้ขึ้นมาเว้าในฉากนะคะ <laughs> แม่ไฝก็เป็นห่วงอยู่เดะอยากลงไปซอยไปหยังอยู่แต่ว่าบางเทื่อก็ต้องเข้าเรื่องท่าลูกเนาะ
จ้า จ้า
ความรู้สึกดีใจแม่นบ่ลูกตอนนี้
ค่ะ ดีใจแรงค่ะแม่
ค่ะขอบคุณที่ฮักอีหล่าเด้อพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ
มักบรรยากาศ
เว้าบ่เก่งปานใดดอกค่ะ
เว้าบ่เก่งค่ะ
อั่นเพิ่นก็เป็นห่วง พี่น้องก็เป็นห่วงว่า เวลาไปเวลามาพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะเด้อมีคุณแม่คอยประกบตลอด
ค่ะ <chuckles>
คุณแม่ก็ดูแลดีแล้วก็คือยายไฝถามคักแล้วอืมแม่นี่ดูแลตลอดพ่อนี่คือคอยพาขึ้นเวทีหรือว่าหลายๆสิ่งหลายหลายๆอย่างถ้าปลุกลูกสาวเวลาหลับเนาะแม่เนาะยามว่างฉากเนาะค่ะคอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อีหล่านำ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายหลายค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เพิ่งฮอดหน้างานค่ะ ฮ้อนคักค่ะพี่น้อง คอยแต่เบิ่งค่ะหมอลำสิสนแดดบ่มื้อนี้ วันนี้บ่ายสามนะคะ ถึงห้าทุ่ม ตามกำหนดการเนาะแม่ไฝ
แม่นค่ะลำเรื่องก่อนค่ะ
ค่ะ คอยแต่เบิ่งว่าหมอลำสิเป็นจั่งใดกันค่ะ ตอนนี้ล่ะค่ะ แจ้งคักอีหลีค่ะ มื้อนี้ <chuckles>
จ้ะ
ค่ะ ฝากติดตามค่ะ เข้ามา ผู้ใดยังบ่ทันได้ได้บัตรก็เข้ามาเด้อค่ะ
ตอนนี้พันกว่าแล้วดีใจอยู่เนาะแม่เนาะพันกว่าแล้ว
แม่นบ่ค่ะเพิ่นฮอดเที่ยงนี่เด้อค่ะ รีบซื้อบัตรนะคะ ค่ะ แม่ไฝถ่ายนำก้นลูกเลยค่ะ